เยอะมากนี่นะคะจากบาทนี่ฮอดบ่ สวัสดีค่ะ มาต่อป่าที่สองกันเลยเด้อมานี่ ป่านี่นะเป็นป่าผักหวานเนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้ผักหวานหลายอยู่บ่มาป่านี่ไฟบ่ไหม้มาเนาะ ก่อนที่สิไปพ่อผักหวานกันกับพ่อ พญาอึ่งก่อนขุดก่อนเถอะเนาะจังไดก็เอาได้มาโคกแล้วมีออเดอร์พร้อม ดินก็แก่นขนาดฝนบ่ตก กับผู้ชายจับมือทำไมมือเธอด้านจังเบิ่งคอยขุดหางอึ่งขายนี่ยาย ไปทางใด ไปทางใดบ่ กกเพกมันหลายโพด ได้อยู่นะง่ายอยู่ ขอนั่งแบบบ่สุภาพเลยจ้ะ ชีวิตมาดาม มาดาม เค พี พี หลายบ่ งามเนาะดอกนี้เนาะ งามบ่ ใครกินอ่ะ นี่เดี๋ยวหลายหลายอยู่นะ คือแมงมุมปะ
หลายคือกันป่า
ฮะ ใส่ ลายอยู่แต่มันแก่นแห้งขนาด เก็บเก็บใส่ถุงก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยวไอขออนุญาตขุดอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไอหาผักหวานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะอุลตร้าแมนค่ะค่ะ
ชักใจออกไป
อุลตร้าแมนหุ่นใหญ่
อุลตร้าแมนหนึ่งชักใยสไปเดอร์แมนค่ะ
โอ้เนาะ <laughs> นางจักรจันทร์ที่ลอกข้าวแล้ว
กระปอมเหรอ
ไม่ไปแล้วบะต้องหันแหละนี่เด้จับเลยมันน้อยได้วันนี้วันนี้เพื่อความบันเทิงโอ้ไปแล้วไปค่ะพาทุกคนไปหาผักหวาน
แบตหมดเหรอ
พี่ลีนี่จริงเหรอเหรอไม่หรอกเธอยังไม่กด
แบตหมดจริง
นี่นะคะทุกคนเราเจอผักหวานแล้วนะคะเป็นผักหวานเบี้ยนะคะแบบนี้เขาเอิ้นว่าผักหวานเบี้ยเคลื่อนว่าผักหวานเบี้ยกกเบี้ยมันจะมันบ่แม่นกกใหญ่ยายจะมาให้หยังคอยขี่อยู่ยายนี่ก็มาแล้วจะเห็นผักหวานบ่
บ่ยากบ่มีถุงใส่
ขอบคุณค่ะอืมได้เยอะอยู่นะแกนี่จะเอาไปเอาอยู่ใส่บจักนี่น้อยๆก็เอาหายากผักหวานนี่มันจะหวานจริงๆมันไม่เหมือนผักหวานปลูกไส้เกตยอดหนึ่งนี่นี่ให้นางใหญ่ซะเถอะ
รอแล้วอุลตร้าแมน
เสร็จแน่น้อยยังมันจะเพียเอิงมันบอก
รอใจเทศกาล
เห็นบอกเกตอันนี้ใหญ่ มันเป็นผักหวานที่บ่พอน้ำ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้าฝนตกใส่มันอีกทีหนึ่งเก็บบ่หวาดบ่ไหวเลยเด้นี่นะ หอยเลื่อยปีนี้คงสิหมดแล้วเนาะ ว่าบ่ยาย ไปค่ะ เดี๋ยวนี้เนาะบ้านเฮานะแมงแคงจิกหั่นล่ะเนาะบ่ค่อยมีเนาะ มาเบิ่งความสวยของธรรมชาติ ที่เกิดจากบง แต่ว่าเปิดมาแล้วบ่มีบงเด้
มันตกลงมาเนาะ
อืมเรื่องนี้เราพันพันแบบเก่งแฮงเนาะเบิ่งนี่ ปานคนพันเอาอะทั้งๆที่แบบแน่นอนแน่นอน เบิ่งนะ เก่งบ่เพิ่นว่าเก่งบ่บ่ ก็บ่ฮู้ซะว่าอีหยังพันอะ แน่นอนขนาดเลยไป คือกกที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ถูกเด็ดไปแล้ว บ่มีแล้ว เหลือแต่แบบน้อยๆก็เอาไว้ให้คนข้างหลังซะเนาะ
ไม่ใช่
ใส่ส่งหยังวะ เค พี พี เจอ จักอัน นับไป หน่วยเดียวน้อยๆหนึ่งละ
ค่อยๆดึงเดี๋ยวให้สุกมา
ฮะมันนี่จ้าเนี่ยนะ เบิ่งนี่นะมันยังบ่ป่ง อ่า เพิ่นว่าหยังนะ
ดึงค่อยๆดึงมันจะค่อยสุกยาว
ปนีประนอมเนาะ อันนี้เราก็เอาไว้นะคะ เราไม่เอาหมดนะ ไปค่ะ ป๊าด เจ้าคือหมานแค่ยาย ได้พ่อแกงเลย สามก๊ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ พอแกงเลยยาย
มีแกงมาตัวนี้เอาเอาเด็ด มันสิเหี่ยวๆจากน้อย
ผักหวานยาย
ใช่ไหม <laughs> อยู่นี่เนาะ เพราะว่าขณะนี้เวลา
บ่ายโมง
สิบสามนาฬิกาแล้ว ผักหวานมันก็บ่สดชื่นปานใดแล้วเนาะ มันยังอ่อนอยู่เก็บมาเลยนี่ เก่งมาก อืมงามงาม มันบ่มีฝนมันก็เลยแห้งเหี่ยว ฝนตกใส่งาม อาจจะแตกยอดป้อเบ้าซื่อๆ
เดี๋ยว
<laughs> ปวดโลด
เก็บไปค่ะ เดี๋ยว KPP จะพากเองนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ มันก็จะเหี่ยวๆแหน่จักหน่อย
ใช่ค่ะ
เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันบ่ถึกฝน
แม่
ยอดมันก็บ่ตึงปานใด มาเบิ่งนี่จ้ะ
มันเป็น
อันนี้เขาเอิ้นว่าผักหวานเบี้ยเด้เนาะ
แม่น
อยู่นี่บ่ค่อยมีผักหวานกก เพราะว่ามันถึกไฟไหม้ทุกปี
มันไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นต้นได้
ใช่ เพราะว่าแต่ละปี ไฟไหม้ตลอด เบิ่งนี่ปอ แมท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 ลือ ผักเงียม ผักเงียมฮะ ผักหวานที่เด้เนาะ
ผักหวานนะ
ผักหวานนะ เธอล่ะ ส้ม
เปรี้ยวค่ะบ่ายโมงแล้ว
ผักนาหวาน เธอผักนาหวาน แต่เราเริ่มเปรี้ยวแล้ว ปาด เออบ่ธรรมดาเด้อหมดแล้วบ่ยาย
นั่นละจ้า
นั่นเด้
หอมไหม
แซ่บเลย กินดิบก็แซ่บ ใส่ส้มตำ
เอ้ากินบ้างเก็บพี่
เอาอีหลี ปฏิโท พี่น้องจ๋า หนึ่ง สอง สาม สี่
คุณคุณคุณ
อู้อู้อู้ ทางนี้ด้วย
เออเออเออได้อยู่
ปาด มามานี่มานี่
โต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 
เออปีเราคือผ่านวะ เรา
เราไปหาเห็ดคลิปสงสัย
เราพอแล้ว
ไม่คุณ
เราพอแล้ว
นี่มาหอดนี่หันเลี้ยวซ้ายไปถึงเลย
<laughs> อีหลี เราไว้เฮ็ดคลิปละ เอาเลย
ฮอดกกผักหวานแล้วหักลบเลย
หักลบเลยเราบอกว่าเออเอาไว้เฮ็ดคลิปเด้อไปเพราะว่าโดยส่วนมากพานที่เพิ่นมานำกันนี่เพิ่นฮู้ว่าเฮาเฮ็ดคลิปเป็นนี่คือเพิ่นสิลีกเลยเด้อจ้ะแล้วเพิ่นจะไปเอาทีหลังแบบนี้เออปินี่คือเรากะเมื่อกี้นี่ เราเห็นแล้วเราก็ลีกเลย ความเป็นพานนี่สิมีน้ำใจต่อกันจ้ะแม่บ่ทิพย์เราก็เลยเลี้ยวซ้ายไปเลยทั้งที่เราย่างมาแบบนี้เราได้เมื่อกี้นี่วืบไปพูดเลย บาดจะเบิ่งตัวนี้ ไม่อยากเด็ดเร็วปานใดเดี๋ยวจ้ะทนุถนอม มีบ่ย้ายทางนั้น กกนี่ยังบ่ป่ง มานี่มานี่ยาย นี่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  มาค่ะ มาเจอจุดไคลแม็กซ์อาร์ต ไผสิไปฮู้ว่านี่คือผักหวาน ป่าผักหวานโคก คนสิบ่รู้เขาสิคิดว่า เอ่อปลูกไว้เทวดาเพิ่นปลูกให้เฮากินจ้ะ ถ้าเฮาจักหากินเป็นแบบนี้นะ เฮาก็สิได้กินแนวแซ่บ แต่ว่าบางคนบัดสิว่าผักหวานมันบ่ได้มีคู่โคกหรอกว่าทิพย์ เจ้าไปโคกบ่มีผักหวานเจ้าก็ไปหมดมื้อซื่อๆเด้อจ้ะ ยอดเป็น หากินนี่มานไผมานมันอีหลีเนาะ มันนี่ยาย เจ้าคือแอกดีแท้ยาย
ห่วงผมว่าเนาะ แอกตัว
เรางามเรามาแอกจ้างเรามาแอกจ้ะ
เออ
เขาเจ้าสอบเสร็จแล้วเขาเจ้าก็สบายหัวแล้วบัดนี้เนาะ
สุดๆ
ให้สอบมือแล้วจักวิชานะ ป้าตรงนี้หลายเลย มีอยู่แล้วนี่
ว่ากินตำบักหุ่งเค็มหมูดีกว่าวะ
เรื่องมากขนาดใหญ่เลย เรื่องมากขนาดเลย
ยายอุลตร้าแมนก็บอกภาษา
เบิ่งนี่ข้อยสิเว้าพื้นอิหยังให้ฟัง ฟังให้ข้อยแบกข้าวมา บัดนี้แบกมาสี่คนแม่นบ่ข้อยก็แบกมาประมาณสองกิโลสามกิโลแล้วบัดนี้ข้อยน่ะพาเราไปกินข้าวไปละกินข้าวแล้วบอกยังบ่อยากแล้ววะไปไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นข้อยเสียใจขนาดเลยข้อยแบกน้ำมาน่ะสามกระติกสามขวดก็หนักพอแฮงแล้วข้าวอีกสองกิโลบัดนี้ค่ะ แล้วพอวันนี้ข้อยก็ตั้งหลักเลยตั้งใจไว้เลยว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าสิเมื่อแล้วแล้วฮู้บ่แล้วว่าซะใด เมื่อกินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยเมื่อกินเอ่อส้มตำยายหมูป่าดีกว่าเบิ้งนะแล้วตัวคอยตั้งแต่มาจนเมื่อ ข้อยก็ยังมานำลาวอยู่เลย ด้วยความเชื่อใจ เมืองลาสบายอุราอยู่ตัวข่อยบ่ฮะ เออ เมืองนี้ฟังฟังบ่ แล้วบัดนี้พอไปหอเฮือนปุ๊บ แล้วก็สิบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวยายจุลี่เราให้ลูกเราไปซื้ออีกถ้าเบิ่งโลดเจ้าท่าเบิ่งแล้วแล้วข่อยในหิวข้าวจนสั่นเดี๋ยวนี้ค่ะแล้วสิบ่ให้ข่อยศูนย์แบกข้าวมา สามสี่ กิโลน้ำอีกสามขวด <laughs> ไปโอ้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ได้เติบหนึ่งอยู่เด้อ สรุป
อัน
สรุปเจ้าเบ้าดู เจ้าเบ้าดู เจ้าให้ข่อยแบกข้าวมาแล้ววันนี้จะบอกว่ามันน้อยโพดซะอีกน้ำข่อยก็แบกมาสามขวดก็จะบอกว่าข่อยบอกว่าข่อยหิวข้าวจนสั่นจะบอกอีกจักหน่อยพาข่อยไปกินก๋วยเตี๋ยว
อยาก
ข่อยก็ตั้งใจว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวจะบอกเจ้าสิไปกินส้มตำยายหมูป่าอีกเจ้าสิเอาจังไดจะเว้าดู ข่อยสู้แล้วได้นี่ได้
เอาสรุป
สรุป
สรุปกินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวตัว
นานกุญแจข่อยก็จนเฮีย เอาใหญ่ดิ
เตี๋ยวก็กินเตี๋ยวตัว
นี่นะคะทุกคนจ๋าวันนี้ก็เออปิดได้แล้ว
ได้เลย
ได้แล้วหันเดียวเราเราคือสิพาดเราหลีกทางให้เนาะ
อืม
ได้เยอะมากนี่นะคะจากบาทนี่ฮอดบ่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเนาะ
อืมอันที่จริงซื้อกินก็ได้อยู่ดอก
แต่
<laughs>
แต่มาหาดีกว่า
แต่เราชอบหาค่ะนี่ไงนี่ก็ของพี่คนนี้ค่ะ
โอ้เราก็ได้หลายนะคะ
ของพี่คนนี้ค่ะ
ของพี่คนนี้พี่คนนี้เราเป็นไผ่
เป็นพรานจ้ะ
เราเป็นพรานที่แบบว่าเมื่อนี้นั้นเราไม่ได้เอาเสียมมาเลยแต่เราสามารถ ได้หอยตั้งสี่หน่วย
อืมก็ฟอร์มเราก็เอิ้นเอา
ก็ปลอมก็ได้ปะ โอเคนะคะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะอย่าเพิ่ง